เป็นไง ฮะอากาศ เอฟซีเราเอากระเบื้องมาสองกล่องนะคะ เอฟซีเดี๋ยวก็กับข้าวนะคะจะถึงบ้านแล้วนะคะ เอฟซีรอแอลกับพี่นกอยู่ข้างหน้านะดีเดเนาะ เราไม่ได้เอา ดีเดกำลังจะตกรถ แล้วเราเอฟซีนะ เดินทาง ภาพนะคะ ของดีเดของพี่นกนะคะอ้วนนะคะ อ้วนนะเด็ก อ้วนปะ อ้วนนะ เออนั่งรถเอฟซีก็ถือว่ามันไม่ไกลเนาะเดเนาะ มันไม่ไกลหรอกเนาะ ไม่ไกลหรอกมาได้ บ้านโอ้ไปแล้วเก็บ เก็บเก็บเก็บเนี่ย ส่งก็เจ้า ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเคโอเค เอาเอานะ ก็ตาเนี่ย โอ้ มาแล้วนะ เอาเลยเอาเลย ให้เด้ นกนกนะคะ ของนกกกอกนะดีเดชาแนลนะคะนะ แรกของพวกเรานะคะ เอฟซีที่เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ มา เราไปไหว้ ว้าวเขายังทำงานไม่เสร็จเลยเด็ก อ่ะเราจะถึงแล้วถึงแล้ว เอ๊ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว เอฟ ซี เด้อ ถึงแล้วบ้านสามสลึงมากมวน ไทยอุดรอยู่ไสวะ ผัวจ๋าหันหลังฟังเมียสักนิด ไทยอุดรจ๋าช่วยใครแน่ เอ ย เอ้ยค่อยเอามาได้แค่ค่อยเอามาได้แค่เนี้ยแหละเดี๋ยวเขาจะตามมา เอาลงก่อนลงก่อนโอ้ยดีเดดักหายว่าเจ้า
หัวดัก โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมันรับค่อยก่อนโอ้
เอาลุกลุก
ย โอ้ย ว่ารับค่อยกันดิ
รถเป็นหยังบ้าล่ะ รถจะเป็นหยังบ้าล่ะ
ว่าใครที่จะรับค่อยก่อน
พี่เพชรว่ารถเป็นอะไรไหม
ไอ้
ไม่ได้ถามว่า
เมีย
พี่นัทเป็นอะไรไหมนะ
ไม่ได้ถามว่าเมียเป็นอะไรนั่น
โอ้ย
บอกพ่อบอกแตงโม โอ้ยเอ้าเจ้าไม่เห็นฉากเด็ด คอยตกรถ
นั่นพี่นัทนี่ละ
สองตารางบอก
ตักแล้วกี่ตารางก็ไปเลย ไปมานอนไปนอนไปนอน
สามสิบคูณ
ไปนี่กับข้าวหน้ารถ
สามสิบเซน
จะนอนอะไรกันนะ
มันนอนมาแล้วมันนอนมาแล้ว ไปไงจวดจะไปไหนน่ะ
ตรงรถที่ไหนตรงรถที่นี่เหรอ
คอยตกรถ
อายุอย่างตรงของนี่ฮะ
คอยลืม
ไม่รู้จะกินเลย
โอเคโอเค คอยตกรถ คอยมาตกม้าตายที่บ้าน ไอ้ไอ้มึงบ่ห่วงคนเลยบ่ ฮะ
รถเป็นหยังบ้าล่ะ
รถเป็นหยังบ่ อุ้ยคลิปนี้แค่นี้นะพี่ถึงบ้านนะสวัสดีค่ะแล้วค่ะบ๊ายบาย